เจ๊เป็นตัวละครผู้หญิงใช่หรือไม่
ใช่
เป็นตัวละครผู้หญิงใช่หรือไม่
ไม่ใช่เป็นตัวละครผู้ชายใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ
เจ้เป็นเจ้าหญิงใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นุ่นเป็นเจ้าชายใช่หรือไม่
วันมืด ไม่ใช่มันเป็นตัวละครใน การ์ตูนเรื่องโดเรมอนใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตัวละครในดิสนีย์ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
บทบาทแบบดีอ่ะใช่หรือไม่ใช่ตัวร้ายอ่ะ
อ๋อ อ่าใช่อ่ะอย่างนั้นก็ใช่ตัวละครนี้เป็นตัวละครในดิสนีย์ใช่หรือไม่
ใช่
ตัวละครตัวร้ายใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นุ่นอยู่ในดิสนีย์ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ เป็นเจ้าหญิงใช่หรือไม่
ใช่
โอเคผมต้องชนะก่อนแน่
ของฉันเป็นผู้ชายเหรอไม่ค่อยรู้จักเลยนะเนี่ย
ๆยังไงผมก็ชนะแน่นอนทุกคน
ของเจ้เป็นตัวละครเด็กใช่หรือไม่
ไม่เด็กเลย
เออ
ไม่รู้ไม่เด็กอะ ไม่เด็กไม่เด็ก
คิดว่าไม่เด็กนะ
ตามอายุก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
คุณผู้ชายคะคุณคือใครคะ
อยู่ใน แบบอาหรับใช่หรือไม่
ไม่ใช่
โอเค
ที่มันใกล้แล้วอะ
ยาก แน่นอนครับผมชนะแน่นอน
ใส่ชุด สีชมพู
ไม่ไม่ใช่
มีพลังวิเศษใช่หรือไม่
ไม่ ชื่ออะไรบ้างวะ แล้วดันได้โอนตัวละครที่รู้จักมากจะบ้าตายเดี๋ยวนะมีใครบ้างสโนไวท์ใช่หรือไม่สโนไวท์ใช่หรือไม่
ใช่
ว้ายชนะ
นี่นึกชื่อผู้ชายไม่ออกด้วยซ้ำไปอ่ะถ้าเป็นเจ้าหญิง
ที่ถึงเป็นเจ้าหญิงไงเขาไม่ใช่เจ้าหญิงเจ๊นึกไม่ออกเลย
ผม
เจ๊มีพลังพิเศษหรือไม่
อ๋อโอเค
มี รู้เป็นคนใช่หรือไม่
ได้ไม่บอกแล้วชนะไปแล้ว
ผมยาวมากผมยาวมาก
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ไม่ใช่ในดิสนีย์ค่ะ นี่คือวูดดี้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
เสียใจอ่ะเป็นตัวละครชายตัวเดียวมั้งเนี่ยที่รู้จัก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอ๊ใส่กระโปรงใส่กางเกงไม่ได้ใส่กางเกงใช่หรือไม่
ไม่ใช่ นุ่นอยู่ในค่ายพิกซ่าใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ค่ายอะไรอีกอ่ะไม่ไหวแล้วนะ
ตัวละครเจ๊มีหลายซีซั่นป่ะ
ใช่
นุ่นอยู่ใน Toy Story ใช่หรือไม่
ครบยังไงครบสามนาทียัง
ไม่ใช่ ตัวละครเจ๊อะอยู่ในหลายซีซั่นอะโตขึ้นใช่หรือไม่
ตอนนี้อะไร ไม่ใช่
ไม่ใช่
รู้บ้างยังใกล้เคียงหรือยังอ่ะเนื่องจากผมชนะนะทุกคนผมถือให้
ตัวละคร โอ้ยขอบคุณมากเลย ตัวละครนี้สูงใช่หรือไม่
ไม่
ไม่ใช่
ไม่สูงด้วย น้องชายที่ไม่สูงด้วย
ตัวละครของเจ๊อะมีคู่ เป็นแบบได้แต่งงานกันใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ตัวละครนี้ใส่แว่นใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ตัวละครของเจ๊มัดแกะสองข้างใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ตัวละครนี้ตัวอ้วนใช่หรือไม่
ไม่
ไม่ใช่
ตัวละครของเจ๊ มันนึกไม่ออกจริงแก
ไม่กี่เรื่องหรอกนะ
เจ๊เป็นชิซุกะใช่หรือไม่
ไม่ใช่
เรื่องเดียวกัน คือโนบิตะไม่ใช่แน่ใจแอนไม่ใช่ซึเนโอะก็ไม่ใช่เจ้าชายก็ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ก็
เรื่องของแก
คำถามสุดท้ายแล้ว
ไม่ใช่
แกคำถามสุดท้ายเออเร็ว
นุ่น
พยายามทีวีเคราะห์อยู่เบนเทนใช่หรือไม่
ใช่ ชินจัง เป็นไง
ไม่สูงจริงๆด้วย